เห็นไหมสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าจ้า หนูเพิ่งตื่น <laughs> หนูนอนเพิ่งตื่น <laughs> ดูทรงผมหนูสิ <laughs> ใช่ไหมเฮ้ยผมฟู หัวฟูจังเลย เด็กน้อยนี่ ฮะ สวัสดีตอนเช้าจ้ะ อึ๊บ เห็นไหม อารมณ์ดีจังเลยเนี่ย อารมณ์ดีจังเลย ฮะ อืมอืม คันเขียว สวัสดีจ้า ตื่นแล้ว เราแบบนี้ทำกับข้าวให้ เราแบบนี้ชงข้าวให้ เออ สวัสดีจ้ะ <laughs> มาจับเลยพอจับให้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่มา นั่งลง มานั่ง นั่งอึ๊บ อืม หนูนั่งแล้ว หนูนั่งเองได้แล้วนี่ไง หนูนั่งเองได้แล้ว สวัสดีตอนเช้าจ้า ฮะ เออ จะไปเอาจากโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ นั่งอ่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่ะจับเอาเลย จับเอา จับเอา เอา มาเช็ดปากกัน เช็ดปากกัน ปากเลอะอืม เลอะคราบน้ำนม ฮะ สวัสดีจ้า ไอรินเพิ่งตื่น ดูทรงผมคนเพิ่งตื่น อย่าปิดกล้องอีพ่อ อย่าปิด อ่ะ อ่า ทำตาโต ทำตาโต ทำตาโตกัน อดอัวกันครับ สวัสดียามเช้าครับผมอัจจิมา คนมา เฮ้ย <laughs> ขั้นเขียวเบิ่งทรงผมคนใหม่เพิ่งตื่นครับ หึหนูเพิ่งตื่นค่ะ ไม่เอา <laughs> แน่ปิดกล้องดิพ่อ เห็นไหม กล้องซูมเข้า เห็นหน้าใหญ่เลย หน้าแก้มซาลาเปานี่ เห็นไหม อุ้ย ตกใจหน้าตัวเอง เว้ย อุ้ย เฮ้ย หน้าใครทำไมกลมจังเลย หน้าใครเนี่ย ฮะ ฮะ เอ้ยเย้ยเย้ยเย้ย เอามีหยังครับมื้อนี้มาเล่นยามเช้า คนไหนนอนก็ตื่นแม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกข้างนอก อืม เล่นรอ เล่นรอจักคราวแล้วก็จะได้กินข้าวเช้าอึ๊บ อืม เออ อะไรเหรอ นั่งเองได้แล้ว เออ เอา อย่าหยันที่ล้ำสิลม นั่งแหม นอนจนอ่ะนอนลุกเองอ่ะนอน อ่ะนอน นอนแล้วลุกขึ้นเอง อ่ะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมา คลานมาเลย คลานมา สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีครับน้องไอรินชื่อสรุตยาครับผมสรุตยา ชื่ออยากอ่านยากจักหน่อย เกิดวันศุกร์ก็เลยเอาสอสลาตามผมเลยเนาะ น้องเกิดวันศุกร์ครับผม เด็กหญิงสรุตยา อืม <laughs> ขณะคลานก็เริ่มเก่งแล้วครับ เริ่มคลานเก่งแล้ว โอ้ยหัวฟูเว้ย คนนอนเพิ่งตื่นนี่ เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ โอ้ยหัวชนกล้องแล้วนั่น เจ็บบ่ เจ็บบ่ ไม่เจ็บ กำลังดื้อเลยหนูไม่เจ็บหรอก โอ้ย <laughs> เฮ็ดไปเนาะ <laughs> สวัสดีจ้า เดี๋ยวหนูจะไปทานข้าว ทางนี้ทางนี้ จะตกที่นอนก่อนมาทางไดโนเสาร์นี่มา อึ๊บทางนี้ ทางนี้อึ๊บ ทางนี้เออ นี่ จึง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  เอ๊ะคันเขียว คันเขี้ยวจังเลยอืม คันเขี้ยวคนน้อยจังเลย ฮะ เล่นเยอะเสียแล้วครับเล่นอยู่ในห้องผู้เดียววางเตือนขึ้นมาก็ได้ ตื่นขึ้นมาก็เล่นอยู่ในห้องคนเดียว บ่ฮ้องบ่ไห้อิหยัง ผมย่างกายหน้าห้องผมเลิกงานมาก็เปิดประตูเข้ามา เดี๋ยวแต่นอนหัวเราะเล่นอยู่ หยอกเงา หึ โอ้ยมันจะชนเนี่ย ชนมือถือชนโทรศัพท์อีแม่ ทางนี้มาทางนี้เปลี่ยนทาง เอ๊บทางนี้ อ่ะตามมา ตามมาเลย นี่ สุดกับสีชมพู ที่นอนกับสีชมพู ตุ๊กตากับสีชมพู เอ้ย <laughs> มาเลย ไอรินจ๋า มานี่มา มาเร็วมาเร็ว ผมกำลังจะยาวครับผม ผมใกล้จะยาวแล้ว อึ๊บ ใกล้จะเป็นผู้สาวเต็มตัวแล้ว ผู้สาวน้อย อันน่ะ อึ๊บ <laughs> ว้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไอรินจ๋า อืม เอาไหน เอาเนี่ย เอาเนี่ย เอายีราฟหนูเนี่ย เอายีราฟเนี่ย เอายีราฟเยอะ เอาเจ้าน้องกระต่าย กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย เอาไหน เอาอะไร จะเอาเป็ด อืม ของเล่นเพิ่นครับ ฮะ เอาอะไรคะ แม่เพิ่นว่าให้เล่นเมื่อยๆก่อนค่อยไปกินข้าว กินข้าวแล้วจะได้อาบน้ำนอน ก็เลยพากันเข้ามาเล่นในห้องครับ พาออกไปหาแม่ว่าหั้นนี่ ไอริน นี่ยีราฟ ฮะ แง่ไม่เอาเข้าปากเอาอันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้ไม่เอาผ้าเข้าปากนี่นี่อันนี้ที่กัดอยู่นี่ อันนี้ ใช่จ้ะ เป็นยางกัดนะครับแน่ไปกัดแต่หูไปฮะ อันนี้อันนี้ อันนี้นะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เลยสวัสดีคุณลุงคุณป้าเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อันนี้มา จริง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  ฮะ ไหนเห็นบ่กัดมันมันห่องเห็นบ่ ฮะ ฮะ <laughs> นี่นี่เอากระต่ายเนาะ สาวหน่อยนี่หาแต่แนวเล่น อ่ะอยู่นี่นะ พ่อที่กัดมาให้ อยู่นี่นะ ที่กัดหนูอยู่ไหนนะ กัดไอรินอยู่ไหนนะ อันนี้ เอาเห็ดเนี่ย เอาเห็ดเนี่ย เห็ดน้อย อ่ะ กัดเล่น อืม เอา ฟันน้องไอรินใกล้เกิดแล้วครับ สองเล่มของเทิงเนาะ สองสี่ด้านบน สังเกตเบิ่งเมื่อวานนี่เริ่มจะเกิดแล้ว เริ่มจะคันเหงือกคันหยังแล้วครับ หาแนวกัดคักแล้วเดี๋ยวนี้ เริ่มจะกัดแหน่แล้ว คันเหงือกคักแล้ว ฟันหนูจะขึ้นแล้ว อืม มามาเล่นข้างนอกมา ไปเล่นอยู่มุมเลยมันอับ มันร้อน เล่นอยู่มุมเลยมันร้อน มาขึ้นมา ตึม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 ขึ้นมาตึมตึม ตึมตึม นี่ ยีราฟ นี่กระต่าย ของเล่นก็มีแต่ตาหักตาหักแต่บุก จับเอาไหมลูก นั่งจับเอาแหม มันน่ะท่าเพิ่นเฮ็ด อื้อ ผ้าปูที่นอนนี่แหละเพิ่นเอากันขอบไว้ให้ อึ๊บ ฮะ เล่นอยู่ในห้องนี้เด้อ ผู้สาวน้อยนอนหากะตื่นครับเบิ่งผมรูปพุ่นนะ ผมยังบ่ได้ลงอยู่ผมฟู ผมยังฟูๆอยู่เลย ไอรินจ๋า ฮะ <laughs> เอานั่งกัดดีๆแล้ว นั่งกัดแล้ว อ่ะหยิบให้หยิบให้ หยิบให้ ฮะ เบิ่งอีพ่อนั่งเบิ่ง มานั่งขึ้น มานั่ง จึ๊บ ตึมนี่ไงของหนู จับเอา คันเหงือก อืม นั่งเล่นเลย นั่งเล่น เฮ้ย บ่ค่อยนอนครับยามคืนเพิ่นเจ็บเหงือกเพิ่นตื่นขึ้นมาไห้เมื่อคืนก็ได้ เริ่มลุกขึ้นมาไห้กลางคืนสามสี่คืนแล้ว ฟันจะขึ้น ใช่ไหม ฟันหนูจะขึ้นแล้ว อืม ฝนก็สิตกเพราะฝน คนน้อยก็เล่นน้ำลายกัด อันนี้เล่น น้ำลายก็ไหลออกมาเรื่อย เจ็บเหงือกใช่ไหมลูก อืม หือ นั่งตรงๆ นั่งดีๆเหรอ อืม นั่งดีๆ อืม คันเขี้ยว อึ๊บ นอนแล้วนะ อีพ่อนอนแล้วนะ นอนแล้วนะ อืม อืม จุกหลอกให้โดดก็บ่โดด จุกโดดให้โดดก็บ่โดด อะเติม <laughs> โยกแรงโพดเว้ย โยกแรงโพดเว้ย เจ้าของโยกแรงโพดเว้ย หึ เอายีราฟไหม เอายีราฟไหมคะ ยีราฟไหมคะ ทำตาโต ทำตาโต หึ สวัสดีจ้า หึ เนี่ยเมื่อเช้ายังเล่นกล้องอยู่เลย เมื่อเช้ายังเล่นกล้องอยู่เลย ทำตาโตงงแล้ว หึ ออกไปข้างนอกบ่ เอาไปเบิ่งอีแม่เฮ็ดเวียกบ่ แม่เฮ็ดเวียกแล้วไปน้อ มามีทำกับข้าวให้หนูยัง ชงซีรีแลคให้หนูหรือยังนะ เดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนหนูจะไปทำพาสปอร์ตไว้แล้วนะคะ หนูจะข้ามไปลาวแล้ว หนูจะไปหาคุณยาย อะตึม กลับมากลับมาแขนค้ำไว้เออ เออ <laughs> สวัสดีจ้ะ เอาพอว่าไปเล่นนำแม่ปะ เอาไปหาแม่ปะ ไปไหม เออ ไปไหมไปไหม ตื่นมาก็เล่นอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ทุกเช้าทุกเช้าเลย บ่งอ บ่ค่อยงอแงเนาะ คันบ่เจ็บเหงือกอีหลีแล้วก็บ่หิวอีหลีก็บ่งอแง ก็จะเล่นอยู่แบบนี้แหละ มองตามโทรศัพท์บ่ ฮะ เอาอะไร เอากระต่ายไหม เอากระต่ายไหม กระต่ายน้อย อืม กระต่ายน้อย กับยีราฟ ยีราฟน้อย ฮะ
ขาดบางคนแง่แง่
พี่น่านน้ำตื่นแล้ว พี่น่านน้ำตื่นแล้วค่ะ อ้าว เดี๋ยวพี่น่านน้ำก็มาเล่นด้วย เดี๋ยวพี่น่านน้ำมาเล่นด้วย ฮะ ฮะ แม่มาแล้ว หนูไลฟ์สดอยู่ค่ะ หนูนั่งนั่งไลฟ์สดอยู่ค่ะ หนูนั่งไลฟ์สดกัดยางให้คุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ดู อืม นั่งเที่ยงที่ลี่ อีแม่ส่งซีรีแลกให้แล้ว
น้ำยังไม่เย็นเลย
ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว อีแม่ไปอีกแล้ว หิวหรือยัง เออหิวหรือยัง อึบ อีแม่มาอีกแล้ว อือ เอา อึบ เออ พี่น่านน้ำมาแล้ว
ทำไม ทำไมน้องถึงไม่เข้ามาหาพี่
แล้วน้องเดินยังไม่ได้ <laughs> เปิดเอาไปเห็นอายฮาว อืม พี่น่านน้ำมาหา
อ่าโอ้
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ว่าจะขี้ใส่เหม็นเหรอ
น้องขี้แล้ว กับกางเกงเปื้อนเลย
นี่แต่เช้า
ใช่
นี่ไงดูข้างหลังดิ
โอ้
นี่ไงเห็นไหมนี่ แห้งแล้ว
เออ
เฮ้ย ใช่ไหมลูก
รีบล้นล้นไปหาเกงๆน้อง
เออไปสิไปหาอ้ายเด้อเธอ
ไปเลย
จะไปหาพี่เหรอ พี่ยังอุ้มไม่ได้นั่นน่ะ ตัวเท่ากันแล้วนี่
โอ้ยพี่โตแล้ว
พี่โตแล้ว
เดี๋ยวพี่โตก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี กันเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผม วันนี้ผมจะมาเลี้ยงน้องไอรินนะ
ไงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม วันหยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่ ได้ไปเลี้ยงว่ายน้ำด้วย
อืม อืม
มีสระว่ายน้ำอยู่ที่โรงเรียน
น้องไอรินไปด้วยไม่ได้หรอก <chuckles>
น้องไอรินยังไม่โตเลย ทำไมน้องไอรินถึงอยู่ในเป้
ใช่ไหมคะ หนูยังเดินไม่เก่งค่ะ หนูยังไม่เดินเลย เออ เป็นดีใจอายเขามาเล่นนำ พี่ก็เพิ่งตื่น <chuckles>
ใช่ ผมนอนดึก
น้อง น้องก็เพิ่งตื่น น้องก็นอนดึก
โอ้ย เออตาสิ
น้องก็นอนดึก อืม
แมว
เห็นไหม เห็นไหมน้องจะเล่นด้วย เรียกเลยพี่นั่นน้ำ พี่นั่นน้ำ อ่ะ ใช่ไหม เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะคานเพิ่นน่ะ อาคานมาคัน ดึงดึด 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 หยุดเลย <chuckles> หยุดเลย
โอ้ ยมันจะตกน้ำ
อึ๊บ ไปอ่ะนั่ง
ย
อึ๊บ อืม ตึ้ม จะตกที่นอนนะ บอกน้องเลย
มันจะตกที่นอน
อืม อืม <chuckles> พี่พียังไม่ได้ทำอะไรเลยอะตึม <chuckles> น้องจะไปหาไง
โอ้ย เออ
ผู้สิซ้ำอ้ายเหรอ
เออ
น้องยังเล่นแรงคือหยังนี่
โอ้ ยอย่าทำเสื้อพี่อ้า อ้า กระจีนดักเลย
<chuckles>
โอ้ย
นอนกับแทงดื้อๆซะ
อ้ายย้านแล้วเด้อลูก <chuckles> อ้ายย้านเด้อ <chuckles> อ้ายย้าน <laughs>
โอ้โห
นู่นน่ะ
นานตา
<chuckles>
เออ
ยานนั่นน่ะหยุ่มหัว
อ้าว
อ้ายจนย้านเนาะเล่นแรงหลาย
เขาไอรินวันนี้ร้อนลง
อืม อือ อืม ส่งข้าวให้แล้วครับ จักช้อนนี่
สามส่วน
สามช้อน ซีรีแลค รสไอ้แครอทเนาะ
แครอทอกไก่
แครอทอกไก่ เอ้า ไปตำอ้ายอีกแล้ว ตายบัดนี้อ้าย
ทางน้องแห่งดื้อ
อืม
โอ้โห
น้องทำอะไรอ่ะ
เออ
น้องจั๊กจี้พี่เหรอ หึ หนูยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> ยิ้มพอใจเด้อเดี๋ยวนี้ พอใจ เมื่อไหร่นั่งเองพอ
โอ้
ว่าเลยว่าอายว่าสิสงสัย
ย
อืม
แต่บางทีหยุมหัวนะ
อืม
อย่าทำร้ายพี่สิ เมื่อไหร่ที่นอนคืออ้ายเด้อบัดนี้ <laughs> อุ๊ย นอนคืออ้ายพร้อม เอ้ย คือตาซังเด้อ อุ๊ย หวี ยิ้ม <laughs> คือเป็นจั่งซั้นไอ้เรียน
นู่นขับรถ
โอ้ย
ฮะ คือเป็นจั่งซั้น
ขับรถ
<laughs>
โอ้โอ้ย
อ่ะลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นนั่งพี่นาน้ำลุกขึ้นนั่งแล้วพี่นาน้ำลุกขึ้นนั่งน้องจะลุกขึ้นนั่งตาม
ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นนะ อึ๊บอึ๊บเอออันนั้นเออ
อืมนั่งเหมือนกัน
นั่งเหมือนกันเลย
ทำไมไม่ยกเกงเกงที่มีแพมเพิร์สอยู่ล่ะ
อ่าทีนี้พี่นาน้ำนอนลงแล้วน้องก็จะนอนตาม
นี่ไงพี่ก็ใส่น้องก็ใส่แพมเพิร์สอยู่
ใช่ไหมนอนละพี่นาน้ำนอนแล้ว
อ่ะพี่นอนแล้วนะพี่นอนแล้ว
นอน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 
ไม่ไม่จับหัวน้องไม่จับหัวน้องเดี๋ยวน้องนอนเลย
อ่ะพี่นาน้ำนอนแล้วน้องไอรินก็นอนแล้ว
พี่นอนแล้วนะ พี่นอนแล้วนอนไหมหนูนอนไหมแต้มลง
เต็มลงสิ
เขียน
หึอันนั้น อันนั้นยันเจ้าของลง
เอ็ดจำจำบ่ได้
ยันเจ้าของลง
อ๋อ
เว้ยเว้ยเว้ย
เออ
เออ
แบบสั่งไอริน
พอในห้องหลังไงบ้างอ่ะแต้มลงอ่ะ
โอ้ย
นอนลงกายแล้วหืมอุ้ย
สั้นขน
ฉันอุ้ย
อุ้ย
น้องฉี่แล้วเนี่ยเออ
ชี้แค่นิดเดียวนะ
อือฮึเฮ้ยระวังระวังน้องเล่นแรง <laughs>
เออโ
เขามัน
โอ้ยคือเล่นแรงแต่บูเว้ย
ถ
มันเข้ามันคือลายแฮะ
เออกินเบิดบ่ล่ะ
โอ
ทีแรกมันใส่สาม้ซ้อนแล้วมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำแล้วของเลยอันเอ็ดเอ็ดค่อยๆจิตๆใส่นะ
โอ้
เออ
มันเลยอันลงหลอดลงเลย
โอ้เพิ่นหิวข้าวนี่เพิ่นได้เพิ่นเห็นแม่ส่งข้าวเพิ่นเลยหาวใส่หนูจะกินข้าวแล้ว
โอ้
น้องอลิจะกินข้าว
พี่ก็หายาซะหน่อย
เจ็บเจ็บเหรอ
โอ้
น้องทำแรงเหรอพี่ระวังผมนะน้องจะดึงผมนะ นั่นน่ะ
โอ้
อุ่นอยู่บ่
ยังอุ่นอยู่ เบิ่งขากับแขนอ้ายส่ำกัน ขาใหญ่กว่าแขนอ้าย
หมู อ้วน
นอนลง นอนนอนลง นอนลงเร็ว
ลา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 
หรือน้อง น้องจะนอนด้วยไหม น้องจะนอนไหม เอ้า คลานมา
โอ
คลานมา
้
จะหาแม่แล้วเพิ่นหิวนมเดะนี่ เพิ่นหิวเดะนี่
จ้า จ้า จ้าอี
น้องหิว
มา มามามา มาอะตบมือแปะแปะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ตบมือแปะแปะ
ไปแล้ว เพิ่นหิวเนาะ
เห็นหิวแล้ว หิวไหมคะ นี่ยังห่วงเล่นน้ำอายอยู่
อืม กินข้าวก่อนค่อยมาเล่นไป
เออ
ไปกินข้าวก่อนไป
ยุงกัดด้วยเนี่ย
เออ
อืม
เมื่อคืนตีได้ตัวหนึ่งจ้า จ้าอี
จ้ะ หนูไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูมาเล่นด้วยใหม่ เดี๋ยวหนูมาใหม่ค่ะ บ๊ายบาย <chuckles>
อ้าว
ไป ไปกินข้าวไป
โอ้
อ่ะ อุ้มมาเลย
ไปกินข้าว
หนูไปกินข้าว
ย
ก่อนค่
ก่อนเดี๋ยวหนูมาให
เอ
ะ
ม่ค่ะ
อ